Hello! Today let's take a look at five different phrases that Americans use every day but nobody told you. Are you ready? พร้อมไหมคะ 5 ประโยคที่คนอเมริกันใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ไม่มีใครเคยสอนเราในห้องเรียนเลย พร้อมไหมคะ ประโยคแรกค่ะ You good? หมายความว่า Are you okay? Everything's fine? ประโยคที่สองค่ะ I'm down. I'm down ไม่ได้หมายความว่าเราลงนะ แต่หมายถึงด้วยเอาด้วย ฉันด้วย นับฉันบวกหนึ่งไปเลย ประโยคที่ 3 ค่ะ I'm good. I'm good ไม่ได้หมายความว่าเราดีนะ แต่หมายความว่าปกติเราจะแบบว่าโอเค หรือใช้ในเชิงปฏิเสธก็ได้ค่ะ ใช้ในเชิง no thanks ก็ได้ บอกว่า I'm good หมายความว่าไม่เอานะ เช่นมีคนมาถามเราว่า Do you want coffee? Do you want coffee? แล้วเราตอบว่า No, I'm good. No, I'm good ไม่ได้หมายความว่าเรารับนะคะ หมายความว่าเราไม่เอา ประโยคที่ 4 ค่ะ No worries. No worries means หมายถึง it's okay เนาะมันโอเค ฉันโอเค ไม่ต้องกังวลนะ และประโยคสุดท้ายค่ะ Sounds good meaning let's do it เนาะทำเลย เอาเลย โอเค เริ่มเลย ไปเลยเนาะนะคะ ใช้ว่า sounds good ได้เลย หมายถึงเราเห็นด้วยเนาะนะคะ Let's try using these phrases in your daily life and you will sound more natural นะคะ ใช้บ่อยๆเนาะแล้วก็เราจะดูพูดเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปนะคะ จะมีอะไรมานำเสนอกันอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะคะ And I will see you soon. Bye bye.